เหลือ 1,999 บาท
กดกระดิ่งหน่อยปิ๊ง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 
กระดิ่งอยู่ไหนก็ไม่รู้ ทุกคนค่ะให้ทุกคนรีบกดจิ้มแล้วกดยืนยันนะคะ แล้วก็ confirm order
ถูกต้อง
ถึงจะได้นะคะ ถ้าไม่งั้นก็ไม่ได้นะ
ผมจะบอกวิธีนอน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 หมอน นอนหมอนหนุน
เออนอนยังไงคะ
วันไหนที่แบบคิดฮอดองค์หญิงใช่ไหมรักองค์หญิง ก็นอนฝั่งองค์หญิง
อ่า
แล้วได้กันดีเลยสิ
ไม่สับผู้เฒ่านะให้นอนฝั่งองค์หญิง
เออ
ถ้าเป็นผู้สาวก็นอนฝั่งพ่อโจ
อ่า
คิดฮอดให้นอนกอดหมอน คิดฮอดให้นอนกอดหมอน แต่ว่าเมื่อได้เป็นแต่ซับประกอบพ่อโจกับนี่ซับประกอบนอนซับประกอบเลย เข้าใจไหมนี่
แม่เฟิร์นรอบหน้าแต่รูปหนูคนเดียวนะ
แยกแล้วนะ แยกแล้วนะ
วันหน้า
แยกวง
เอางี้วันหน้าคือผมขออนุญาตก็คือ ผมขออิงฟ้ามาอะไรกับผมได้ไหม
โอ้ย
อุ้ย
แรงมาก
อิงฟ้าไง
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้อิงฟ้า
ใช่เออ
อิงฟ้าอิงฟ้านี่ล่ะผ้าพอดังปานนี่
โอ้ย
เอาสิเอาสิมีการถกเถียงกันเกิดขึ้นนะคะ ระหว่างการถกเถียงอยู่ให้รีบจิ้มที่ตะกร้า
อ่ะตอนนี้เหลือออเดอร์มังกร
เหลือกี่ออเดอร์ครับ
สาม
เหลืออีก3ออเดอร์สุดท้าย
ออเดอร์เท่านั้น
เซ็นยังเซ็นเร็ว
พ่อเซ็นเลยเซ็นต่อหน้า
เซ็นไปแล้วค่ะแก้ว
มันอันเดียวอันนี้มันคืออะไร
อันนี้เอาไปปั่น
ปั่นไง
อุ้ยแก้วมีลายเซ็นอุ๋งอิงด้วย
น่าอร่อย
ลองชิมลองชิม
อันนี้คือหกอันหกเนี่ยคือหก
ห่อใหญ่
ก็คือได้แล้วเอาไปปั่นจะปิดออกมาแบบนี้
แบบนี้เลย
ใช่พ่อลองชิมดู
แซ่บปะล่ะ
แซ่บปะล่ะ
ไม่เคยกินปั่นนะ
อ่ะลอง
เอาลองมึง
เดี๋ยวลอง
ชื่นใจไหม
สดชื่นเหมือนได้ยืนอยู่ใกล้เมียเขาเลย
ว้าย
ลงรักเมียเขาขันเยาเอาหัวใจยิ้ม
โอ้ยต้องคืนนี้ต้องมีศาสตร์แม่วันแล้วนะหน้าเวที
ว่าเราพอเนี่ยก่อนเป็นเรื่องของผู้ใหญ่
ไม่รู้นะแม่ทุกคนในไลฟ์สดเป็นพยานแล้วว่าวันนี้แม่วันจะไปดูหมอลำนะคะ
ใช่ต้องมีศาสตร์คำว่าแม่วันนะหน้าเวที
เราจะกลิ้ง
ขอกาดด้วย10 คน
เราจะตีลังกาใช่ไหม
เอาพ่อเซ็น
อันนี้ผมจะขอพูดตามตรงและจริง ๆ ก็คือ
จากใจ
ยังไงพ่อ
ผมบางวันผมกินสามห่อมันอร่อยมันแซ่บมันติดไง
แม่ค่ะ
จริง
แต่ขนาดน้ำปั่นก็ยังบ่แสบสมุเลย
เอาอันนี้พูดจริงเนี่ยอันนี้พูดอย่าให้คิดว่าไม่
หนึ่งออเดอร์สุดท้ายครับ
ว้าย
และหนึ่งออเดอร์สุดท้าย
เซ็นเซ็น
พ่อเซ็นพ่อเซ็นต่อหน้าต่อตาเร็ว
อ่ะ
เซ็นทับหน้า
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่อย่าไปบูลลี่น้องขนาดนั้น
อีออส
เออ
บูลลี่น้อง
ไม่ได้บูลลี่
ใช่
หนูหยอก
ตอนนี้ลูกผมสวยแล้วนะจ๊ะ
สวยแล้วสวยจริง
สวยเพราะว่ากูต้านเน็ตค่ะ
เอาเราบอกกันยังหัว
หมดแล้วครับ
หมดแล้ว
โอ้
สำหรับออเดอร์หมอนนะคะ หมดแล้วค่ะ
แล้วคนไม่ได้เขาจะปวดไหมเนี่ย
เอาทำ
อุ้ยลายเซ็นพ่อสวยมากเลย
ไม่รู้
ทีนี้ให้อุ๋งอิงเซ็น
เดี๋ยวเรามีโปรอีก
อิงเซ็นตรงนี้เอง
เรามีโปรหนึ่งห่อไหม
มีครับ
หนึ่งห่อไหม
มีหนึ่งห่อ
อ่ะให้เดี๋ยวให้อุ๋งอิงพูดโปรหนึ่งห่อนะให้อุ๋งอิงเซ็นเสร็จก่อน
คนที่ไม่ได้หมอนไปไม่ต้องน้อยใจนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรอบหน้านะคะ เราจะจัดเป็นหมอนอุ๋งอิ๋งเดี่ยวให้นะ
ได้ค่ะ เป็นหมอนอุ๋งอิงเป็นเหมือนครึ่งตัว
นั่นแล้ว
เดี๋ยวไม่รีจัดให้เดี๋ยวสั่งทำเป็นหมอนอุ๋งอิ๋งคนเดียวนะคะ
ตายตายตาย
อ่ะใครไม่ทันพิมพ์ไม่ทันขึ้นมาหน่อยค่ะ ใครไม่ทันพิมพ์ไม่ทันขึ้นมาให้น้องอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจดูหน่อยว่า ซื้อไม่ทันนะคะ เดี๋ยวเราจัดโปรห่อหนึ่งเนี่ยบอกเลยได้ทั้งความสวยได้ทั้งความปัง
แต่โปรห่อหนึ่งให้ได้ไม่กี่คนนะเมลี
ยังไงแม่
เพราะว่าเรามีอันนี้น้อย
อ๋อแผ่นทอง
แผ่นทองน้อย
แผ่นทองตรงนี้เราผ่านมาพิธีจากประเทศฮ่องกงนะคะ วัดแชกงหมิวนะคะ ตัวนี้นะคะเรื่องการงานการเงินนะคะ แต่วันนี้เราจะให้ทุกคนที่ซื้อสินค้ากูต้า1ห่อจากปกติ 590 เหลือ 390 บาทนะคะ ได้แผ่นทองไปด้วยนะคะปังมาก
เท่ากับหนึ่งได้อีกหนึ่งนะคะเท่ากับซื้อกูต้าหนึ่งห่อได้แผ่นทองอีกหนึ่งใบนะคะสำหรับใครว่าเอ้ยใช้ยังไงใส่กระเป๋าตังค์ไว้นะคะ
ใส่กระเป๋าตังค์หรือว่าใส่เคสโทรศัพท์ก็ได้ค่ะ การงานการเงินความรักนะคะ ขอได้เลยนะคะ
ชุดหกห่อหมดแล้วหมดแล้วค่ะ
หมดแล้วค่ะ ตอนนี้เหลือห่อเดียวค่ะ
เหลือห่อเดียวแต่ห่อเดียวก็ไม่เยอะอีกแล้ว
ใช่นะคะ
เพราะว่าแล้วแต่แผ่นทอง
กดได้เลย
ทุกคนต้องรีบจิ้ม
กดได้เลยค่ะ กดได้เลยค่ะ กดนะคะ
เขาบอกว่าหกห่อหมดแล้วเหรอคะ
หมดแล้วค่ะ
จบ
แต่เราจะ
ค่ะ
มา
แต่เราจะมีโปร3ห่อนะ
แต่ตอนนี้ให้กดโปรหนึ่งห่อก่อนค่ะ เพราะโปรหนึ่งห่อให้แค่10 นาที
10 นาทีค่ะ โปร
หนึ่งห่อ
กดได้ค่ะพี่น้องกด
นี่หนึ่งห่อแถมอะไรบ้างนะ
แผ่นทอง
แผ่นทอง
เป็นทองจากวัดแชกงหมิว
ใช่
ใช่จากฮ่องกงค่ะ
ผมเคยไปมาแล้ว
อยากไปอีกไหม
อยากไป
อยากให้แม่วันพาไป
ดูความปังของพ่อโจได้เลย
มันปังจริงนะพ่อ
แม่วันเขาชอบ
อันนี้คือพูด
ชอบไปขอพร
ไปขอพรมาที่นั่นอันที่จริงๆนะ
จริงๆ
แล้วไปอีก
ค่ะ
ที่หนึ่งอีกผมก็ไป
วัดฮองฮัม
ฮะ
ไม่มีปลาโลมามีอะไรอยู่อันนั้นน่ะ
อ๋อว่าบึงฉวากปลาโลมา
ที่ไหน
ปลาโลมา
ไปเรื่อย
มาเป็นน้ำมันน้ำพุ
น้ำพุ
ไม่ไปเรื่อยนะเราอ่ะ
เราไปไหว้พระใหญ่ไปได้ที่โอ้โหเนาะไปฮ่องกง
ถูกต้องไปฮ่องกงไปเคยไปขอเงินจากเจ้าแม่กวนอิมยัง เบิกเงิน
เขาบอกว่า
เออ นี่แหละที่จะไปอันนี้พูดตรงๆ FC สาวน้อยจะได้รู้ว่า ผมจะไป
พี่หมอนทำอะไร
เบิกเงินจากเจ้าแม่กวนอิม
ยืมเงินท่านมา 20 ล้าน
ยืม
อันนี้พูดตรงๆยืม
และคืนยัง
ยังคะ
คืน
เพราะยังไม่ถึง
ไปอยู่เพราะยังไม่มีเวลาเดี๋ยวจะไปนี่แหละค่า
ไปไหมไปด้วยกันไหม
ไปด้วยกันไหม
สั่งแล้ว
ไปค่ะ
พ่อโจชวนสาวแล้วเนี่ย
อันนี้จริงๆนะครับผมไปยืมเงินเพิ่นมาใส่ก่อน 20 ล้าน
แล้วต้องเอาไปคืนเขา
ใช้คืน
20 ล้านเหมือนกัน
ใช่ครับ
ห่อหนึ่งมี
อันนี้ได้พอ
15ซองค่ะ
จริงๆ
จริงจริง
ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะห่อหนึ่งนะคะ 590 เหลือ 390 นะคะ แล้วก็ได้แผ่นทองไปอีกหนึ่งแผ่น
อันนี้จาก 500 กว่าบาท
ใช่
เหลือ
390
แล้วได้แผ่นทองด้วย
15 ปีขึ้นไป
มีกี่ห่อ
หนึ่งห่อมี15
หนึ่งห่อมี15
ไม่
มี15ซอง
มีของเยอะเท่าไหร่ให้10 นาทีค่ะ
นี่มีงบเท่าไหร่
ให้แค่10 นาที
10 นาทีค่ะ
ให้แค่10 นาทีพอ
สำหรับโปรแผ่นทอง
อุ๋งอิงบอกลูก
กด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 
กดที่ตะกร้าได้เลยจ้า
จิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะคะสำหรับ
อยากสวยอยากใส
เบาหวานถามว่าเบาหวานกินได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ ให้ถือไปพบแพทย์ก่อน ไม่ดีกว่าให้ถือไปพบแพทย์ก่อนบางคน
แล้วอะไรจะถือไม่พบแพทย์ทำไมเดี๋ยวแพทย์โทรถามแพทย์
แต่บอกว่าไม่มีน้ำตาลนะ
เอาแล้วโทรถามแพทย์
ไปหาแพทย์คือซื้อแล้วนะ
ไม่ใช่ มันถือเขาจะได้รู้ว่าข้างหลังมีอะไร
อ๋อ
ส่วนผสมอะไรเขาจะบอกได้ไหมล่ะ
ก็ดีนะคือซื้อไปแล้ว
ใช่ซื้อไปแล้วไงแล้วค่อยไปโทรถามแพทย์
ถ้ากินไม่ได้ก็คือให้พี่ให้น้องกิน
โอ้
ไม่วันหน่อยได้แต่ว่าความดันก็คือถือไป
ความดันถือไปเบาหวานไม่ต้องถือจบกินได้
ใช่
เพราะว่าเราไม่มีน้ำตาล
น้ำตาล
ตอนนี้ตะกร้า
ทานได้
ร้อยแล้วนะคะทุกคนต้องรีบจิ้ม
สั่งแล้วค่ะมีร้านที่เก็บปลายทางบอ
มี
มีจ้า
ไม่รวนหนูก็รวนเหมือนกัน
เออ
วันนี้แสดงสถานการณ์บอกนะครับ
เจ๊น้องเอเนจีดีอะ
ส่งต่างประเทศไหมคะ
ไม่ได้ส่งค่ะ
โปรสาม
กัดฟันแล้วนะ
อ่ะเดี๋ยวอันนี้โปรอันนี้ครบ10 นาทีหรือยัง
ใกล้แล้วค่ะ
ใกล้แล้วค่ะแม่
ถ้าครบ10 นาทีแล้วเราจะ
ตอนนี้4 นาทีแล้ว
เอาตะกร้าออกนะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวออกเลย
ต้องรีบจิ้มที่ตะกร้าเลยค่ะ จิ้มที่ตะกร้ากดยืนยัน
เอาแก้วไม่ลิงหน่อยเลยค่ะ
กดโอนเงินเลยค่ะเพราะว่า
ข้างคอม แก้วแก้ว
เหมือนได้ไปฟรีนะวันนี้เพราะว่า
แก้วแก้วนี่ข้างคอมเนี่ย
แก้วแก้วเหมือนแก้ววายอ่ะ
กินได้ไหมนี่
กินได้ค่ะ
ไม่ว่ากันเนาะ
เป็นพ็อปเฉยๆพ่อของปลอม
อันนี้ซื้อมา
ไก่ปลอมเหรอ
ไก่ปลอม
มันเป็น
ทำไมมันอร่อย
ทุกคนค่ะรีบจิ้มที่ตะกร้านะคะ ใครอยากได้โปรหมอนโปร6ห่อต้อง